บทที่ 99 เมื่อเห็นว่าหลานชายหลับ คุณพิภพกับคุณสุมนจึงสอบถามอาการของหลานจากออนิชาเบาๆ เป็นยังไงบ้างลูก กว่าจะให้น้ำเกลือได้ งอแงไหม ไม่ค่ะ ยิ่งคุณหมอชมว่าเก่ง ออนิชาตอบพร้อมกับมองไปยังหลานอย่างนึกขำ หมอเขาว่าเป็นยังไงบ้าง คุณสุมนถาม ทีแรกก็เกรงว่าจะเป็นไข้เลือดออกค่ะ แต่เช็คแล้วไม่ใช่ เป็นไข้ธรรมดา แต่ทานอะไรไม่ค่อยได้ จึงต้องให้น้ำเกลือ และพักสัก 2-3 วันค่ะ ก็ดี อยู่ใกล้หมอจะได้ห่วงน้อยลง เมื่อเช้าแม่ใส่บาตรเลยกรวดน้ำไปให้วัดกับนี โดยเฉพาะแล้วขอต้นกล้าจากเขาไว้ แจ๋วเล่าให้แม่ฟังว่าก่อนที่จะไม่สบายไม่ค่อยยอมกินอะไร ต้นกล้าจะพูดถึงแต่วัดกับนี อยากจะไปอยู่บนสวรรค์ด้วย แล้วก็ร้องไห้เสียใจว่านีไม่รักแก นี่ไปว่าอะไรหลานหรือเปล่าลูก คุณสุมนเลียบเคียงถาม เรื่องไม่รักนี้ขู่บ่อยไปค่ะ เวลาที่ดื้องอแง เห็นว่านอกจากนี้ไม่รักแล้ว ยังไปรักคนอื่น นี่ไปพูดว่ารักใครหรือเปล่า เปล่าค่ะ ตอบอย่างมั่นใจ เพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคงจะห่วงนี้แทนพ่อปู่ของแกก็ได้ เมื่อเห็นว่าระยะนี้คุณพีรพัฒน์มาบ่อยๆ คุณพิภพเดายิ้มยิ้ม ใบหน้าของอนิชาเป็นสีระเรื่อขึ้น เพราะเธอเองก็คิดเช่นนั้น จริงสิ ต้นกล้าน่ะเป็นเด็กฉลาด ดูแต่ครั้งยายลูกสาวยายรัฐมนตรีนั่น ยังจัดแจงประกาศว่าจะไม่เรียกแม่โฉม นี่ก็คงคิดว่าจะไม่เรียกพ่อพีเหมือนกัน จะเรียกลุงกับน้าว่าพ่อแม่เท่านั้น ถึงอยากมีพ่อแม่เหมือนคนอื่นเขามากแค่ไหนก็ตาม คุณสุมนเห็นด้วยกับสามี อนิชารับฟังโดยไม่พูดอะไร ในเมื่อเธอเองก็รู้อยู่แก่ใจดีว่าหลานชายต้องการอะไร ต้นกล้าอยากมีพ่อแม่อย่างเด็กอื่น แต่ต้องเป็นภูบดีลุงของแกกับเธอซึ่งเป็นน้าสาวเท่านั้น คนอื่นต้นกล้าไม่ต้องการ ทั้งดูเหมือนจะต่อต้านจนไม่สบาย อย่างในครั้งนี้ตามที่แจ๋วได้พูดกับเธอ ซึ่งเธอก็เริ่มจะคิดเช่นนั้น คุณพิภพกับคุณสุมนเดินไปพินิจดูหลานชายที่กำลังหลับสนิท ด้วยความรักและสงสารในความเป็นเด็กกำพร้าที่ขาดทั้งพ่อและแม่ คุณพิภพเอื้อมมือไปลูบศีรษะอย่างแผ่วเบา จากนั้นคุณสุมนก็จูบที่หน้าผาก แล้วก็พูดกับสามีและอนิชาว่า สังเกตหรือเปล่าว่าหลานหลับอย่างมีความสุข คงปลื้มใจที่มีพ่อกับแม่อยู่ใกล้ๆ คืนนี้พ่อภูก็จะมาเฝ้าด้วย พี่ภูต้องทำงาน นี่เฝ้ากับแจ๋วก็ได้ค่ะ ออนิชาพูดขึ้นเบาๆอย่างเกรงใจ นี้ พูดอย่างนี้นอกจากลูกจะผิดหวังแล้ว พ่อยังน้อยใจด้วย คุณพิภพพูดครึ่งเล่นครึ่งจริง ออนิชาจึงยิ้มเขินๆ นี้โตไปลาทางโรงเรียนเขาแล้วเหรอลูก คุณสุมนถาม ค่ะ ต่อจากนั้นประมาณชั่วโมงเศษ ภูบดีก็โทรศัพท์มาบอกบิดาว่าเขาได้สั่งงานเรียบร้อยแล้ว และจะแวะไปเอาเสื้อผ้าสำหรับที่จะมาเปลี่ยนตอนเฝ้าหลาน และจะแวะไปเอาเสื้อผ้าสำหรับที่จะมาเปลี่ยนตอนเฝ้าหลานรับแจ๋วไปด้วย และจะซื้ออาหารกลางวันไป ใครอยากรับประทานอะไรบ้าง ซึ่งทุกคนบอกว่าอะไรก็ได้แล้วแต่เขาจะซื้อมา ภูบดีมาถึงโรงพยาบาลช้ากว่าเวลาที่เคยรับประทานอาหารกลางวันไปเล็กน้อย เขาจึงสั่งให้แจ๋วจัดเตรียมอาหาร ซึ่งมีบะหมี่เป็ด ขนมจีบซาลาเปา และมีเครื่องกระป๋อง ขนมปังสำหรับหลาน และผลไม้อีกมากมาย ออนิชาจึงช่วยล้างผลไม้เก็บไว้ในตู้เย็น ต้นกล้าตื่นแล้ว เห็นลุงมาก็ยิ้มแย้มให้ รายงานแจ๋วๆว่า พยาบาลนำขนม พร้อมกับยามาให้ทานเรียบร้อยแล้ว จะขอรับประทานซาลาเปาอีกได้ไหม ภูบดีรีบบอกว่าได้ เพราะรู้ว่าไม่ได้แสลงอะไร หลานรับประทานได้มากก็ยิ่งดี เท่าที่ไม่ยอมรับประทานอะไรก่อนที่จะไม่สบาย น้ำหนักลดลงไปเกือบ 12 กิโลภายในเวลาไม่กี่วัน คืนนี้พ่อปู่อยู่กับต้นกล้ากับแม่นีหรือเปล่าครับ จัดแจงถาม อยู่สิครับ แล้วก็ยังมีป้าแจ๋วอีกคน มีพ่อภูกับแม่นี้อยู่กับต้นกล้าแล้ว ป้าแจ๋วไปเฝ้าบ้านก็ได้ครับ เดี๋ยวของหาย รถไฟของต้นกล้าหาย ไม่ยอมด้วยนะครับ ทุกคนพากันหัวเราะชอบใจ ทั้งรู้สึกสบายใจที่ต้นกล้าช่างพูดเหมือนเดิม ทั้งที่กำลังไม่สบาย สาเหตุนั้นทุกคนรู้ดีว่า เนื่องจากแกมีพ่อปู่กับแม่นี้อยู่ด้วยแล้ว จึงไม่ต้องการใครอีก อันเป็นเหตุให้ออนิชาคิดว่า อีกหน่อย พอพ่อภูไปแต่งงานกับผู้หญิงที่เขารักแล้ว ต้นกล้าจะทำยังไง แม่นี้อยากรู้ โอ้ย ในขณะเดียวกันภูบดีก็คิดว่า อีกหน่อย พอแต่งงานไปกับคุณพีรพัฒน์ต้นกล้าก็คงไม่มีความหมายอะไรสำหรับแม่นี้ ต้นกล้าไม่ต้องไปอยู่กับเขา อยู่กับพ่อภูสองคนก็แล้วกัน โอ้ยเนาะ กูก็กั้นฝืนอ่านมาจนตีหนึ่งเนาะ ที่บ้านมีคนเฝ้าค่ะ ของไม่หายป้าแจ๋วรับรอง แต่เมื่อคุณต้นกล้าไม่ต้องการป้าแจ๋ว ป้าแจ๋วก็จะกลับบ้านค่ะ แจ๋วแกล้งทำเสียงเศร้าหน้าเศร้า งั้นอยู่ก็ได้แต่อย่ายุ่งนะเดี๋ยวป้าหมอกับลุงหมอดูเอาด้วย วันนั้นคุณพิภพกับคุณสุมนได้อยู่ที่โรงพยาบาลจนถึงเย็นจึงได้กลับ ทั้งคู่รู้สึกโล่งอกสบายใจคลายห่วงใยหลานชายที่ช่างพูดช่างเจรจาเหมือนเดิมตรงกันข้ามกับภูบดีซึ่งยังรู้สึกน้อยใจ หมองหมางใจว่าออนิชาไม่อยากให้เขามาเฝ้าหลานด้วย เวลาพีรพัฒน์มาเยี่ยมต้นกล้าจะสนทนากันไม่สะดวก ในตอนเย็นรัตนาวดีกับพีรพัฒน์ได้มาเยี่ยมต้นกล้าพร้อมกับซื้อผลไม้มาฝาก ภูบดีทักทายสนทนาด้วยคู่หนึ่งก็ทำเป็นขอตัวไปอ่านหนังสือทางห้องด้านนอก แจ๋วอ่านความรู้สึกของภูบดีออกหล่อนจึงต้องการให้คืนนี้ภูบดีเฝ้าหลานกับอนิชาตามลำพังสองคน โดยบอกว่าหล่อนลืมจัดเสื้อผ้าของหล่อนมา ดังนั้นคืนนี้หล่อนจึงขอตัวกลับไปบ้านก่อนพรุ่งนี้จะมาแต่เช้า ต้นกล้าเลิกช่างพูดทันทีเมื่อเห็นพีรพัฒน์ ดังนั้นเมื่อรัตนาวดีถามอะไรจึงพูดคำตอบคำไปด้วยแล้วก็ทำเป็นหลับจนอนิชานึกขำตัวนิดเดียวรู้จักเจ้าเล่ห์มารยาคงเหมือนลุงละสิ โอ้ย พอรู้ว่าแจ๋วจะกลับพัชรโยธิน รัตนาวดีจึงให้อาศัยรถกลับไปด้วย ซึ่งแจ๋วขอให้ส่งกลางทางพลางแอบวางแผนอยู่ในใจด้วยการจะพูดให้รัตนาวดีกับพีรพัฒน์รู้ว่า ลึกๆนั้นแท้จริงแล้วอนิชากับภูบดีมีความรู้สึกอย่างไรต่อกัน ส่วนภูบดีเมื่อสองพี่น้องกลับไปแล้วเขาจึงได้กลับมาที่ห้องด้านใน เห็นขนตางอนของหลานชายไม่ได้อยู่เฉยๆจึงเดินไปจูบที่แก้มเบาๆเพราะรู้ว่ายังไม่หลับ ลูกรักของพ่อภูหลับแล้วเหรอครับ ยังครับ ทำเป็นหลับ เจ้าเล่ห์เหมือนใครนะ อนิชาแกล้งพูดลอยๆ ต้นกล้าเปล่าเจ้าเล่ห์ครับ ลืมตาแป๋วตอบน้าสาว แล้วเมื่อกี้ใครทำเป็นหลับ ก็ต้นกล้าไม่ชอบอาพีนี่ครับ บอกน้าสาวตามตรง ภูบดียิ้มกว้างอย่างพึงพอใจในคำตอบของหลานชาย อนิชาจึงมองดูเขาด้วยความหมั่นไส้ และขวางระคนกัน เรื่องอะไรถึงไม่ชอบอาพีเขา อนิชาถามอีก เรื่องไม่ชอบครับ ภูบดีหัวเราะอย่างขำคำตอบของหลานชาย พี่ภูกำลังให้ทายต้นกล้านะคะ พี่ภูกำลังให้ทายต้นกล้านะคะ ออนิชาตำหนิภูบดีเบาๆ พี่ไม่ได้ให้ทายอะไรหลาน ตอบด้วยน้ำเสียงดุจเดียวกัน ก็ที่หัวเราะชอบใจเมื่อกี้ไงคะ พี่ขำหลานชายที่แกตอบแบบกำปั้นทุบดินต่างหาก ตอบน้าสาวแล้วก็ถามหลานชาย ต้นกล้าหิวไหมครับ มีขนมปังกรอบ ขนมปังขาไก่ คุกกี้ เค้ก อยากทานอะไร ใครซื้อมาครับ จัดแจงถาม พ่อภูครับ ของพ่อภูจะต้องอร่อย ต้นกล้าทานได้ทั้งนั้นครับ ออนิชาขำหลานชาย รู้ดีว่าที่ถามเช่นนั้นก็เพราะ ถ้าเป็นของที่พีรพัฒน์ซื้อมาฝากแล้ว จะไม่รับประทาน ร้ายกาจ ไม่รู้ว่าลุงแอบสอนกันบ้างหรือเปล่า นึกสงสัยพลางแกล้งถามว่า นารัตกับอาภีก็ซื้อมาฝากเยอะแยะ ลูกพรุนลูกเกดก็มีค่ะ ต้นกล้าไม่ชอบครับ ไม่ชอบลูกพรุนกับลูกเกดนั่นเหรอคะ เห็นบอกให้แม่ซื้อบ่อยๆ ไม่ชอบอาภีครับ เสียงชักเริ่มจะเครือ ไม่มองน้าสาว ภูบดีจึงมองอนิชา เป็นการขอร้องไม่ให้พูดอะไรถึงสองพี่น้องนั่นอีก พร้อมกันเขาก็ชวนหลานชายคุยเรื่องอื่นที่รู้ว่าถูกใจ พอต้นกล้าหายออกจากโรงพยาบาลแล้ว พ่อภูกับแม่นี้จะพาต้นกล้าไปซื้อเรือยางกับปลาโลมามาลอยเล่นในสระของเราก่อนที่จะไปเที่ยวทะเลดีไหมครับ ดีครับ งั้นต้นกล้าต้องทานข้าวมากๆ ทานยาเก่งๆ ครับ ไม่ว่าลุงจะพูดอะไรดีไปหมด อีกหน่อยจะทิ้งลุงให้เลี้ยงเสียให้เข็ด ทั้งหลานทั้งลุง โอ๊ย นินทาอยู่ในใจที่เดี๋ยวนี้ลุงรักหลานกันเสียนักหนา คืนนั้นต้นกล้าไม่ได้งอแงอะไรที่ต้องนอนอยู่บนเตียงคนไข้คนเดียว ในเมื่อในห้องมีทั้งพ่อภูและแม่นีนอนอยู่บนเก้าอี้นอนตัวยาวคนละข้างของแก ขณะที่ต้นกล้านอนอย่างมีความสุข ออนิชากลับรู้สึกอึดอัด หายใจไม่ค่อยสะดวก ที่ในห้องนี้ได้มีภูบดีมานอนด้วย แม้จะนอนกันคนละด้านกับเตียงของหลานชายก็ตาม ในเมื่อเธอเคยนอนร่วมห้องเดียวกับพี่ชายเท่านั้น ดูเหมือนภูบดีจะอ่านความรู้สึกของออนิชาออก ดังนั้นหลังจากต่างฝ่ายต่างอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้ว พอพยาบาลนำยามาให้ต้นกล้ารับประทาน เด็กชายพูดแจ๋วๆอยู่ครู่หนึ่ง ก็เงียบเสียงไป คงใกล้จะหลับแล้ว เงียบเสียงไป พี่ปิดไฟกลางห้องนะ นี้ง่วงก็นอนกับหลาน พี่จะไปอ่านหนังสือด้านนอก ภูบดีบอก แล้วก็หอบหนังสือออกไปอ่านห้องด้านนอก เพื่อให้แสงสว่างจะได้ไม่ไปรบกวนหลานกับออนิชา ภูบดีอ่านหนังสือเพลินไปจน4 ทุ่มเศษ รู้สึกว่าในห้องเงียบ ออนิชาคงหลับไปแล้วเช่นกัน เขาจึงดับไฟที่ห้องนั้นไว้ เหลือแต่ไฟดวงเล็ก เดินจรดปลายเท้า ย่องแผ่วไปที่เตียงนอนของหลาน แม้จะรู้ว่าออนิชาหลับสนิท ก็ค่อยๆก้มลงจูบที่แก้ม อย่างแผ่วเบา เห็นขนตา ยาวงอนที่เหมือนเด็กผู้หญิงของหลานชายแล้ว ก็นึกถึงดวงตาขนตายาวงอนของผู้ที่นอนอยู่อีกด้านหนึ่ง ย่องแผ่วไปยืนก้มมองอยู่ใกล้ๆ ทำให้หัวใจของคนที่นอนอยู่เต้นไม่เป็นจังหวะ ด้วยเธอรู้ตัวตั้งแต่เขาเข้ามาในห้องแล้ว แต่ก็ทำเป็นหลับ กลัวเขาจะชวนพูดคุยด้วย ภูบดีก้มลงไปจนลมหายใจอุ่นๆของเขาต้องแก้มของเธอ ครั้นแล้วออนิชาก็รู้สึกชาไปทั้งตัว เมื่อรู้ว่าเธอถูกขโมยจูบที่แก้ม คนบ้า คนผีทะเล คนเลว คนขี้ขโมย หน้าด้าน ไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษ ใกล้จบแล้วละวะ ออนิชาได้แต่กรีดเสียงบริพาทภูบดีอยู่ในใจ จนกระทั่งเขาเดินย่องผลาไปนอน เจ็บใจ แค้นใจตัวเองเสียยิ่งนัก ที่เมื่อกี้ทำไมเธอไม่เอะอะโวยวายขึ้น แล้วก็ตบหน้าเขาไปสักสองสามฉาด ซึ่งปกติแล้วคนอย่างเธอไม่ใช่คนประเภทให้ใครมาข่มเหงรังแกได้ง่ายๆ ครั้นแล้วก็บอกกับตัวเองว่า ดีแล้วที่เธอแกล้งทำเป็นหลับเสีย ไม่เอะอะโวยวายออกมา มิฉะนั้นคงจะขายหน้าพวกพยาบาล หรือแม้แต่พวกญาติคนไข้ที่อยู่ข้างห้อง นึกว่าให้ทานก็แล้วกัน แค่แก้ม นิดเดียวเท่านั้น ปลอบใจตัวเองให้ความแค้นเคืองน้อยลง ทั้งคิดว่าเธอจะต้องแสดงเหมือนไม่รู้ว่าถูกภูบดีขโมยจูบ เขาเห็นฉันเป็นอะไร ถึงทำบ้าๆแบบนี้ ต่อไปใครจะไว้ใจได้ เช้าวันรุ่งขึ้น ออนิชาพยายามแสดงเหมือนไม่รู้ว่าเมื่อคืนนี้ภูบดีได้กระทำอะไรกับเธอบ้าง ภูบดีเองก็เข้าใจว่าออนิชาคงไม่รู้ เขาจึงแอบคิดอยู่ในใจ นอนขี้ซนนัก อย่างนี้น่าขโมยจูบเสียทุกคืน เฮ้อ เมื่อหลังจากที่เธอชงกาแฟและจัดขนมปังให้ภูบดีรับประทานเป็นอาหารเช้าแล้ว ไม่เห็นเขาเตรียมตัวไปทำงาน จึงถามว่า พี่ภูไม่เข้าบริษัทเหรอคะ ไม่ พี่จะหยุดอยู่กับต้นกล้าอีกวัน เมื่อวานสั่งงานไว้เรียบร้อยแล้ว และวันนี้พ่อก็จะเข้าแทนหากมีอะไรด่วน อนิชารับรู้โดยไม่พูดอะไร ในตอนสายวันนั้น ภูบดีเห็นพีรพัฒน์มาเยี่ยมต้นกล้าคนเดียว ไม่มีรัตนาวดีมาด้วย เขาก็คิดว่าเท่าที่อนิชาถามก็เพื่อเธอจะได้สนทนากับพีรพัฒน์สะดวกหากเขาไม่อยู่ ส่วนต้นกล้ากำลังพูดอยู่กับน้าสาวและลุงแจ๋วแจ๋วพอเห็นพีรพัฒน์ก็หยุดพูดทันที ยกมือไหว้พีรพัฒน์แล้วก็ทำเป็นนอนหลับตา ดังนั้นพีรพัฒน์อยู่ไม่ถึง20 นาทีก็ลากลับ เมื่อเธอออกไปส่งพีรพัฒน์หน้าห้อง กลับเข้ามาเห็นหลานชายกอดคอลุงกระซิบกระซาบอะไรกัน ก็นึกเคืองทันที ด้วยเหตุนี้พอต้นกล้าหลับอนิชาจึงพูดกับภูบดีอย่างเคืองๆ ก่อนนั้นพี่ภูเคยหาว่านี่เอาอะไรใส่ไปในสมองหลานบ้าง ล้างสมองหลานบ้าง และตอนนี้ล่ะคะ พี่ภูเอาอะไรใส่ไปในสมองต้นกล้า อีกหน่อยก็เป็นเด็กแข็งกระด้าง ภูบดีเข้าใจความหมายที่อนิชาพูดเป็นอย่างดี เขาจึงนอนน้อยใจและขุ่นเคืองด้วยอารมณ์หึงหวง นี่คงจะนึกว่าพี่เสี้ยมสอนหลานไม่ให้ชอบหน้าคุณพีรพัฒน์กระมัง เรื่องอะไรพี่จะทำเช่นนั้น แล้วก็ไม่เคยเอาอะไรไปใส่ในสมองหลาน เท่าที่ต้นกล้าไม่ชอบคุณพีรพัฒน์ของนี้ ก็เพราะนี้เอาความรักของนี้กับคุณพีรพัฒน์เข้าไปใส่ในสมองของหลานเอง ว่านี้จะมั่นและแต่งงานกับเขา ต้นกล้าจึงคิดว่านี้ไม่รักแก รักคนอื่นมากกว่า แกจึงได้ร่ำลองจะไปหาวัดกับนี อนิชาอึ้งไป เพิ่งนึกได้ว่าเธอเคยประชดอะไรหลาน ที่พูดนี่ไม่ได้ว่าเป็นความผิดของนี้ นี่จะรักและแต่งงานกับใครก็ได้ แล้วก็ค่อยๆอธิบายให้แกเข้าใจไปทีละน้อย ต้นกล้าต้องการพ่อแม่ และอยากให้คนที่แกรักเป็นพ่อแม่ของแก อนิชามองไปยังร่างที่นอนหลับอยู่ของหลาน อย่างนึกสงสาร เมื่อเริ่มรู้ชัดว่าเธอเป็นต้นเหตุของการไม่สบายครั้งนี้ของหลานชาย นี้ไม่ได้รักพี่พี นี้รำคาญต้นกล้าก็พูดไปอย่างนั้นเอง บอกให้เขารู้ความจริงเสียงแผ่ว หัวใจของภูบดีเต้นแรง และพองโตไปด้วยความหวัง เออ ก็ดีเนาะ ต่อจ้ะ รำคาญต้นกล้าที่ชอบพูดว่าจะให้นี้ เป็นแม่นี้ของแก และพี่เป็นพ่อปูใช่ไหม เกลียดลุงแล้วไปพูดกับหลาน มันไม่ถูกต้อง หวังดีต่างหากล่ะคะ ไม่อยากให้เธอคนนั้นจะต้องมาเข้าใจผิดอีก ในเมื่ออุตส่าห์แก้ข่าวเรื่องคุณโฉมสุดาไปแล้ว ส่วนทันควันถึงสิ่งที่ซุกซ่อนอยู่ในใจอย่างลืมตัว ครั้งแรกภูบดีงง ต่อมาก็เข้าใจ เขาจึงยิ้มอย่างแจ่มใส จ้องหน้าออนิชาด้วยสายตาที่เปิดเผยถึงหัวใจ จนเธอต้องเมินมองไปทางอื่น นี่อยากรู้ไหมว่าเธอคนนั้นเป็นใคร ความจริงพี่อยากจะใส่นามสกุลไปแล้ว แต่กลัวถูกโกรธ นี่ไม่ชอบทราบเรื่องของคนอื่น ตอบเมินๆแต่มันไม่ใช่เรื่องของคนอื่น มันเป็นเรื่องของพี่กับนี้ ได้ยินไหม ถามเสียงอ่อนโยน เอื้อมมือไปจับมือข้างหนึ่งของออนิชาไว้ เธอพยายามจะดึงกลับมา แต่เขายึดไว้แน่น ไม่ยอมปล่อย ปล่อยค่ะ ใครเห็นเขาอ่ะ น่าเกลียด ไม่น่าเกลียดหรอก ในหมอชิงชัยบอกแฟนเขากับพวกพยาบาลทุกคนว่าพี่กับนี้รักกัน เพราะจะเป็นพ่อปู่กับแม่นี่ของต้นกล้าตลอดไป ตายจริง อุทานเบาๆ หน้าแดง ปลุกต้นกล้าขึ้นมาให้ดีใจ และเป็นพยานไหม ว่าพอต้นกล้าหายดีแล้ว พ่อปู่กับแม่นี้จะแต่งงานกัน โอ้ เรื่องอะไร ร้องอย่างตกใจเป็นเชิงปฏิเสธ ไม่ต้องพูดมาก เดี๋ยวพ่อกับแม่มาพี่จะบอก แล้วคืนนี้จะโทรทางไกลไปบอกนนท์ สรุปหน้าตาเฉย ขณะนั้นคุณพิภพกับคุณสุมนได้เข้ามาพอดี ออนิชาจึงรีบดึงมือกลับมา แต่กระนั้นสองสามีภรรยาก็ยังแลเห็น พอเห็นสีหน้าของภูบดีกับสีหน้าที่บอกความเขินอายของออนิชา ก็เต็มไปด้วยความปิติยินดี มีความสุข ทั้งคิดว่าถ้าต้นกล้าไม่ได้ป่วยจนเข้าโรงพยาบาล กว่าเรื่องจะลงเอยก็คงนานกว่านี้ เจ้ากามเทพตัวน้อยของปู่ นอนหลับปุ๋ยทีเดียว คุณพิภพไปยืนหยุดอยู่ตรงหน้าเตียงหลานชาย พร้อมทั้งพูดขึ้นลอยๆ ทำให้ออนิชาหน้าแดง เลี่ยงไปจัดหาเครื่องดื่มในตู้เย็นมาให้ ประมุขทั้งสองของพัชรโยธิน พออนิชานำน้ำผลไม้ที่ภูบดีซื้อมา ให้สองสามีภรรยาที่นั่งอยู่บนโซฟาตัวยาว คุณสุมนก็ดึงมืออนิชาเข้ามาให้นั่งใกล้ๆหล่อน หลังจากกล่าวขอบใจแล้ว นี้กับพี่ภูเข้าใจกันแล้วใช่ไหมลูก ภูบดียกเก้าอี้มานั่งตรงข้าม พร้อมกับตอบแทนออนิชา ครับ แม่ไม่ได้ถามภูนะ ภูอาจจะทึกทักเอาเองก็ได้ คุณพิภพเทียงทวงเสียงปนหัวเราะ อ้าว ทำไมพ่อพูดอย่างนั้นล่ะครับ เดี๋ยวลูกสาวพ่อก็เลยถือโอกาสปฏิเสธ แต่ถึงปฏิเสธ ผมก็ไม่ยอม คราวนี้ไม่มีต้นกล้าคนเดียวที่จะผิดหวัง มีพ่อภูด้วย ออนิชาก้มหน้านิ่ง ไม่ได้ตอบ แต่เหลือบตาค้อนภูบดี คุณพิภพกับคุณสุมนจึงพากันหัวเราะอย่างมีความสุข เมื่อรู้ว่าต่อไปหลานกำพร้าจะมีแต่ความสุข อบอุ่นไปด้วยความรัก เหมือนเด็กที่มีพ่อแม่อยู่พร้อมหน้า ตนคงไม่ต้องห่วงใยกันอีก ว่าอนาคตต่อไปของต้นกล้าจะเป็นอย่างไร น้ำเกลือใกล้จะหมดขวดแล้วค่ะ ออนิชาพูดเป็นการบอกให้ภูบดีรู้ เขาจึงกดกริ่งเรียกพยาบาล และบอกให้เธอรู้ได้ และบอกให้รู้ เธอจึงได้เอาสายน้ำเกลือออก แม้จะเอาออกอย่างแผ่วเบา กลัวต้นกล้ารู้สึกตัวตื่น พอเฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่นะ105 131เอาใหม่นะ น้ำเกลือใกล้จะหมดขวดแล้วค่ะ ออนิชาพูดเป็นการบอกให้ภูบดีรู้ เขาจึงกดกริ่งเรียกพยาบาล และบอกให้เธอรู้ จึงได้เอาสายน้ำเกลือออก แม้จะเอาออกอย่างแผ่วเบา ต้นกล้าก็รู้สึกตัวตื่น พอเห็นปู่กับย่าก็ยกมือไหว้ สวัสดีครับ คุณปู่คุณย่า สวัสดีลูก ปู่กับย่าปราดเข้ามาหา จูบแก้มซ้ายขวา ต้องให้น้ำเกลืออีกไหมคะ ออนิชาถาม ไม่ต้องแล้วค่ะ คุณหมอบอกว่านอนพักอีกสักวันสองวัน ก็กลับบ้านได้ ตอนนี้ไม่มีไข้แล้ว ขอบคุณครับ พี่พยาบาลคนสวย ต้นกล้าพูดก่อนที่พยาบาลจะออกไปจากห้อง พยาบาลหัวเราะ หันมาพูดด้วยอย่างเอ็นดู ไม่เป็นไรค่ะ รูปหล่อของพี่ รู้จักปากหวานซะด้วย หลานชายของย่า พวกหมอพยาบาลหลงกันทั้งตึกค่ะ ยิ่งพยาบาลคนไหนสวย ยิ่งคุยกับเขาจ้อ ส่อแววเจ้าชู้ตั้งแต่ป่านนี้ ไม่ทราบว่าเหมือนใคร พี่วัดก็ไม่เจ้าชู้ ปู่ก็ไม่นา เอ๊ะ หรือว่าเหมือนพ่อปู่ คุณพิภพแกล้งว่าลูกชายคนโต ภูบดีจึงรีบปฏิเสธ ผมก็ไม่นะครับ ถ้าผมเจ้าชู้ ผมคงแต่งงานกับใครไปนานแล้ว ไม่อยู่จนพบเนื้อคู่ ซึ่งเห็นมาตั้งแต่เป็นเด็ก ครั้งที่หน้าตายังมอมแมม อรณิชาตาวาวเข้าใส่ พอนึกขึ้นได้ว่ามีคุณพิภพกับคุณสุมนอยู่ด้วย จึงทำเป็นไม่รู้ว่าภูบดีพูดถึงเธอ วันที่พาหลานออกจากโรงพยาบาล นายแพทย์ชิงชัยได้แอบกระซิบเย้าภูบดี จะแจกการ์ดเมื่อไหร่ ต้องบอกล่วงหน้า จะได้เตรียมหาเวลาหยุดให้ตรงวันนั้น ไม่ต้องมาพูดมาก ยังไม่รู้ว่าใครจะแจกใครก่อน ภูบดีย้อนเย้า สังหรณ์ใจว่าของฉันทีหลังนายแน่ คราวนี้ภูบดีหัวเราะเป็นการยอมรับ จบบทที่ 99